สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงล่วงหน้านะคะ เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรามาดูพลังงานดาวประจำตัวท่านก่อนนะคะ ชาวราศีเมษดาวประจำตัวท่านคือดาวพระอังคาร ณ ตอนนี้ดาวพระอังคารได้โคจรอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะ ได้ มาตรฐานเป็นนิดนะคะ นิดแปลว่าอ่อนแออ่อนด้อยนะคะ แต่ก็ยังดีว่ามีดาวพระศุกร์ที่ได้ราชาโชคนะคะ เข้ามากุมกับดาวพระอังคาร ก็ทำให้ดาวพระอังคารเนี่ยดีขึ้น มีมาตรฐานมากขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เมื่อตัวตนของท่านเนี่ยนะคะไปอยู่เรือนพันธุ ช่วงนี้ชาวราศีเมษก็น่าจะเข้าไปใกล้ชิดกับครอบครัวญาติพี่น้องมากขึ้น เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือทำอะไรเพื่อครอบครัวมากขึ้น ใกล้ชิดให้เวลากับครอบครัวอย่างใครแต่งงานก็คือคู่สามีภรรยาเนี่ยจะอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น เอาอกเอาใจ มีความเสน่หา มีความรักใคร่ต่อกันมากขึ้น ดูแลกันมากขึ้น นะคะ เพราะว่าอยู่ตำแหน่งพันธุแปลว่าครอบครัวหรือแปลว่าความมั่นคง แปลว่าจิตใจก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีมาตรฐานเป็นนิจท่านจึงมีความรู้สึกแบบ ปกติแล้ว คนราศีเมษจะค่อนข้างผงผางตรงไปตรงมาอารมณ์ร้อนอะไรประมาณนี้ แต่เป็นคนขยันเป็นคนจริงจัง แต่ช่วงนี้อาจจะมองว่าท่านอาจจะเฉยๆลงไปนิดนึงอะไรอย่างนี้และสำคัญสุดดีสุดก็คือเข้าใจครอบครัวเข้าใจ คู่ครองตนเองมากขึ้น เข้าใจพ่อแม่มากขึ้น ให้ความรักความใกล้ชิดกับพ่อแม่เออประมาณนั้นอะมากขึ้นด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งช่วยเหลือเกื้อกูลเงินกับ พ่อแม่กับคู่ของตัวเองมากขึ้น เพราะว่าพระศุกร์มาจากเรือนการเงินนะคะ กระดุมพระปัตตนิ เพราะฉะนั้นก็อาจจะแปลว่าช่วยเหลือกัน หรือแม้กระทั่งคู่ก็ช่วยเหลือท่านได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อาจจะแปลว่าช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันเป็นช่วงของ ความรักที่ดีนะคะ ถ้าใครโสดเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะคะ ในช่วงแบบนี้ มีคนเข้ามาที่เป็นสายเปย์ให้ท่านก็ได้นะคะ ท่านอาจจะรู้สึกแบบเบื่อๆแต่จะมีคนเข้ามาแบบ เสริมเติมเขาเรียกว่า passion ให้ท่านมีความรู้สึกแบบ อบอุ่นมีความสุขมากขึ้นได้นะคะ เพราะยังไงดาวพระศุกร์ก็มาส่งเสริมพระอังคารอยู่แล้วนะคะ คนโสดก็จะเจอคู่ที่ถูกใจได้ในช่วงแบบนี้ ถือว่าดีนะคะสำหรับคนโสด แต่คนมีคู่ก็ดีมากๆอยู่แล้ว นะคะ และท่านอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำมาหากินนะคะ กระดุมผ้าแปลว่าการสร้างเงินสร้างรายได้ ดาวพระอาทิตย์นะคะที่มาจากเรือนบุตตาไปกุมกับมฤตยูอยู่เรือนของพระศุกร์ อาจจะแปลว่าการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ออกจะแหวกแนวในเรื่องที่ท่าน อาจจะไม่เคยทำอ่ะ แต่ในเดือนนี้ท่านก็เริ่มทำแล้วอาจจะเริ่มทำมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วด้วย นะคะช่วงนี้ก็เริ่มจะมีรายได้และผลประโยชน์เข้าถึงตัวท่านนะคะ เพราะดาวการเงินกลุ่มตนุรักษ์ท่านนั่นเองบางท่านอาจจะมีแผนซื้อที่ดิน ซื้อทรัพย์สินบ้านรถเกิดขึ้นได้ หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกก็ได้ด้วยนะคะพระอังคารมาจากเรือนมรณะมรณะพันธุก็แปลว่ามรดก มรดกตกทอดธุรกิจกงสีเนี่ยอย่างเงี้ยแปลว่าชาว ราศีเมษลัคนาเมษมีเกณฑ์ได้ผลประโยชน์แบบนี้ได้ด้วย ไม่ว่าจะได้จากครอบครัวของตัวเองได้จากคนรักเนี่ย มีเกณฑ์ปังในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าดาวการเงินดาวการเงินที่เป็นราชาโชคกุมตนุรักษ์นั่นเองจึงมองในแง่ดีในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์อยู่นะคะแล้วก็วันที่สอง ดาวที่จะมีการย้ายก็คือดาวพระพุธนะคะ พระพุธจะย้ายจากราศีเมษไปที่ราศีพฤษภ ในความหมายสหชากระดุมพระ ดาวพระพุธคือดาวเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยการเจรจา การสังคมนะคะการคอนแทค คำว่าสหชะแต่ก็มาจากเรือนอริด้วย อริกระดุมพระเนี่ยอาจจะแปลเรื่องของการหารายได้ที่ ชาวเมษคาดหวัง ที่จะได้ผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆนะคะกุมกับพระอาทิตย์และก็ พระมฤตยูนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่อง ของการหารายได้ที่ ก็เหมือนที่อาจารย์มองแล้วแหละว่า ชาวราศีเมษท่านฉลาดท่านรู้ท่านรู้ ว่าท่านน่ะ อาจจะพลิกแพลงแนวไหนนะคะยิ่ง พระพุธนะคะเป็นคู่ ประชาสัมพันธ์กับพระอาทิตย์ เป็นคู่สติปัญญาเป็นคู่ที่มี การคิดค้นอะไรใหม่ๆเนาะกุมกับมฤตยูด้วยอ่ะ นะคะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะมีโปรเจกต์โครงการใหม่ๆที่จะเริ่มหารายได้ที่มัน เพิ่มพูนมากขึ้น นะคะเพราะในมุมดีก็คือท่านมี คนสนับสนุน ดาวพฤหัสราชาโชค อยู่ กลุ่ม ที่เรือนลัคนาท่านเนาะพฤหัสอยู่ ราศีเมษกุมกับ พระราหูจึงเป็นช่วงที่ ยังไงซะชาวราศีเมษก็มีไหวพริบปฏิภาณในเรื่องของ การหารายได้ที่ ชาญฉลาดนะ พระราหูโยกกับพระเสาร์ในเรือน ของพระราหูเองแล้วก็พระเสาร์มาจากเรือนกัมมะการงานท่านยังมีความมั่นคง ยังมีโอกาสถูกโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง มีเรื่องของงานใหม่ๆเพิ่มขึ้นดีขึ้น มีการเติบโตในเรื่องของสายงาน ก็ยังปังมากๆในเรื่องงานนะคะ ต่อไปในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ดาวพระอาทิตย์จะ ย้ายนะคะย้ายจากราศี พฤษภมาที่ราศีเมถุน พระอาทิตย์เนี่ยนะคะเป็นเจ้าเรือนบุตตะบุตตะมาที่เรือนสหัชชะ ซึ่งเป็นเรือนของพระพุธ แล้วพระพุธก็ยังอยู่เรือนกระดุมพระในเรื่องของเงินนะคะเพราะฉะนั้น อาจารย์มองช่วงนี้เลยยังไงซะชาวเมษก็ยัง แบบ คิดเรื่องการทำมาหากินมากที่สุดน่ะ เรื่องการสร้างความมั่นคงแล้วก็ การวางแผนเรื่องของครอบครัวพันธุท่านอยู่พันธุใช่ไหม บุตตะอยู่สหัชชะสหัชชะกระดุมพระการวางแผนเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้ตัวเองระยะยาว นะคะการวางแผนแบบนั้น มีอะไรใหม่ๆท่านก็พยายามที่จะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ในความหมาย ดาวพระพุธคือการศึกษาการเรียนรู้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นช่วงที่ดีที่มีโอกาสที่จะไปศึกษาอะไรใหม่ๆ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ไปศึกษาอยู่ทางไกลต่างประเทศก็ได้นะ เพราะว่า ดาวพระเกตุก็อยู่เรือนของพระอาทิตย์พระอาทิตย์ไปอยู่เรือนสหชะ ทำ มุมเขาเรียกว่า โยกกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่ พระเกตุก็ไปกระตุ้นในเรื่องของการสร้างสังคมใหม่อะไรใหม่ๆเออนะคะในเรื่องของจริงๆก็คือเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆแหละเรื่องของการงานที่จะมั่นคงระยะยาวก็เพราะว่าพระเกตุก็เล็งกับ พระเสาร์ นะคะอยู่ในเรือนของพระอาทิตย์ดาวก็ย่อมที่จะถึงกันอยู่แล้ว นะคะในมุมแบบนี้ในเรื่องของความคิดความอ่านที่ชาญฉลาดของชาวราศีเมษ นะคะที่จะสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์กับ ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายอย่างเงี้ยถ้าทำงานในองค์กรบริษัทแต่ถ้าทำส่วนส่วนตัวธุรกิจส่วนตัว ท่านก็คาดหวังสูงอยู่แล้วในเรื่องของความสำเร็จ ที่จะต้องแบบไม่มีการ เพียงพล้ำอ่ะ บอกเลยชาวราศีเมษจะค่อนข้างรอบคอบแล้วก็ไปแบบ ไม่ได้ผีผามนะคะช่วงนี้ท่านทำอะไรที่ระมัดระวังเพราะตัวท่านอยู่พันธุกุมกับพระศุกร์นั่นเอง เป็นคู่ที่ยัง ให้ความโดดเด่นในดวงของท่านอยู่นะคะ พอวันที่สิบแปดค่ะพระพุธเนี่ยเสิร์ชนะคะเดินเร็วมาที่ ราศีเมถุนบ้านของพระพุธเองอะ มาเจอกับ พระอาทิตย์อืม ก็ บอกเลยว่าใครที่รอเซ็นสัญญารออนุมัติโครงการอะไรอยู่ก็แล้วแต่โปรเจกต์โครงการในเรื่องของผลประโยชน์รายได้เนี่ย ช่วงนี้ มีเกณฑ์เซ็นสัญญามีเกณฑ์เดินเรื่อง ซึ่งถือว่าสำเร็จค่ะ พระพุธพระอาทิตย์โยกกับ พฤหัสกับพระราหูอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเป็นการ สื่อสารการ คอนแทคเนี่ยดาวจะทำมุมโยกโยกกันนะคะโยกกันแล้วก็ตีโกนโทษทีค่ะเล็งค่ะ เล็งแล้วก็ตีโกนแบบเนี้ยนะคะ ตีโกนในมุมที่แบบ กับพระฤหัสแล้วก็กับพระราหูนะคะเพราะฉะนั้นพระเกศเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้น ไปเร่งเร้าปฏิกิริยาให้ให้ให้ผู้ใหญ่หรือ เอ่อเขาเรียกว่าอำนาจลึกลับพิเศษก็ได้นะในมุมคำว่า เอ่อตีโกนที่มาจากเรือนสุภาด้วยสุภาราชาโชคเนี่ยเห็นไหมท่านมีพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เบื้องบนจักรวาลหนุนนำดวงท่านด้วยเหมือนกันนะคะอ่าแบบนี้ช่วยท่านอยู่พอสมควรเลยสำหรับชาวราศีเมษนะคะในเรื่องของ อำนาจพิเศษอำนาจอ่าเร้นลับนะคะอาจารย์มองแบบนั้นยังช่วยท่าน อยู่มากมายนะคะ แล้วก็ในวันที่สามสิบค่ะตัวท่านแหละทีเนี้ยดาวประจำตัวท่านเลยที่จะย้าย ไปที่ราศีสิงห์ค่ะพระอังคาร ย้ายมาที่ราศีสิงห์นะคะ แล้ว พระศุกร์ ก็ย้ายมาราศีสิงห์ด้วยแต่พระศุกร์มน มนก็คือเดินช้านะคะเพราะฉะนั้น อ่า ก็จะเป็นเรื่องของ ผลประโยชน์รายได้อะค่ะที่อาจจะต้องแบบ พระอังคารมาอยู่เรือนของพระอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่ศัตรู แต่คู่ศัตรูก็ไม่ถึงขั้นเสียนะพระอาทิตย์กับพระอังคารก็ยังมีความหมายในแง่ของ ถ้ามองในมุมดีคือความขยันนั่นแหละ active ท่านก็ต้อง active มากยิ่งขึ้นมากกว่าที่ช่วง เอ่ออยู่ราศีธาตุน้ำกรกฎแล้วก็เป็นนิจแต่ตอนเนี้ยนะคะ เอ่อพระอังคารอยู่มุม ตีโกน ถึงลัคนาแล้วก็มีพระหัตถ์ที่เป็นคู่สมพลมีพระ ราหูที่เป็นคู่สมพลอยู่เรือนของพระอังคารอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ต่อให้พระอังคารจะมาอยู่เรือนอาทิตย์ที่เป็นเรือนคู่ศัตรูท่านก็ยังมีตัวช่วย หรือต่อให้พระศุกร์จะเดินไม่ค่อยปกติ ยังไงซะก็มีพลังนิดหนึ่งที่จะ ช่วยเหลือพระอังคารและพระเกตุก็กระตุ้นอยู่ด้วย นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุน อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังเกิดความสำเร็จอยู่ แต่ถ้าจะระวังเนี่ยนะคะอย่าลืมว่าเล็งกับพระเสาร์ที่เป็นคู่ศัตรูอยู่ พอเล็งกับพระเสาร์เนี่ยสิ่งที่จะเป็นปัญหากับชาวราศีเมษคือเรื่องของอารมณ์ เรื่องของอารมณ์ที่จะหุนหันพลันแล่น การตัดสินใจอาจจะวู่วามมากขึ้น นะคะยิ่งไปตีกลกับพระราหูด้วยนะคะเพราะฉะนั้น คือถามว่าถ้ารอบคอบ ทุกอย่างก็จะเป็นผลบวกเพราะยังไงก็ยังมีพระฤหัสที่ อยู่ในมุมตีโกนถึงกันแล้วก็เป็นดาวที่ สุภเคราะห์เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ที่ยังคุมเกมที่ยัง มี ส่วนช่วยชาวราศีเมษอยู่นะคะไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรอยู่ก็แล้วแต่อาจจะเป็นเรื่อง ของงานที่อาจจะต้องมีคู่แข่งขันหรือมีเรื่องของการ เอ่อเขาเรียกว่า ความผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าอะไรพระพุธเนี่ยมาจากเรือนอริ และกุมกับพระอาทิตย์และพระอังคารมาอยู่เรือนของพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของลูกน้องบริวาร ตำแหน่งมรณะบุตตะเนี่ยลูกน้องเข้าเข้าออกออกหรือลูกน้องทำให้ท่านเดือดร้อน หรือบุตรของท่านก็มีเกณฑ์ที่จะไปเรียนทางไกลก็ได้ทำให้ท่าน เพราะตีโกนกับพระหัสสุภะไปเรียนต่างประเทศท่านก็อาจจะเสียเงินเรื่องของบุตรหลานบริวารใช้จ่ายเงินในเรื่องแบบนี้ก็ได้ หรือถ้ามองดีก็เรื่องของการลงทุนนั่นแหละที่ชาวราศีเมษ มีเกณฑ์ใช้เงินกระดุมพระบุตตะในการลงทุนอะไรเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะเป็นมุมเล็งนะคะมุมเล็งที่เป็นดาวคู่ศัตรูเนี่ยทั้งพระเสาร์พระอังคารพระเสาร์พระ ศุกร์ก็เป็นคู่ศัตรู แต่ถ้าคู่ศัตรูแต่ยังไงก็ยังไม่ได้ถึงอยู่มุมเสียเพราะนี้เป็นมุมลาภะมันก็ยังแปลว่าผลประโยชน์ โชคลาภ อันพึงจะได้ และก็บุตตะก็เป็นเรื่องของการลงทุนที่ยังเกิดความสำเร็จแค่มันก็จะต้องมีปัญหาในความหมายดาวคู่ศัตรูบ้าง ก็คือการตัดสินใจนั่นแหละที่อย่าหุนหันพลันแล่นก็ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะ เสียเปรียบได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ปัตตนิเนี่ยดาวคู่ของท่านเนี่ย เดินไม่ปกติดาวการเงินเดินไม่ปกติแล้วก็มากุมกับตัวท่านอยู่ คือสิ่งที่จะช่วยท่านได้ก็คือตัวท่านเอง นะคะที่จะต้องฟังผู้หลักผู้ใหญ่หรือ ศึกษาข้อมูลให้แบบละเอียด ถี่ถ้วนว่าตัวเองไม่เพียงพล้ำอ่ะ โอกาสที่จะสำเร็จโอกาสที่จะหยิบเงินก้อนใหญ่ๆโอกาสที่จะขยับขยายโครงการ ในตำแหน่งคำว่า บุตตะที่ท่านอยู่บุตตะอย่างเงี้ยมันก็ยังมีสูง ยังไงซะพระเสาร์กับพระอังคารก็ยังเป็นคู่ ปฏิกิริยาในในการเร่ง ในการไฟเพราะเป็นดาวคู่แบบต่อสู้ ช่วงชิงความสำเร็จราภะและผลประโยชน์นั่นเองนะคะอาจารย์ก็ยังมองเป็นมุมดีนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามมองในมุมที่มันอาจจะเป็นดาวคู่ซูคู่ศัตรูโทษทีค่ะแล้วเราจะทำ ทำยังไงให้มันเกิดผลดีกับตัวท่านเองเนี่ย นะคะอาจารย์มองว่าเราสามารถทำได้เราดูดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์เพื่ออยู่เหนือดวงชะตา อย่าให้ความหมายดาวคู่ศัตรูมาทำลายเราจนเราแบบ กังวลไปซะทุกเรื่อง จนเสียหายได้เพราะความวิตกกังวลในความหมายดาวคู่ศัตรูนั่นเองนะคะ อาจารย์จะแปลประมาณนี้นะคะก็ลองดูนะคะยังไงซะ อาจารย์ก็ยังเชื่อมั่นในตัวชาวราศีเมษที่สามารถ เอาชนะคู่แข่งในความหมายดาวการแข่งขันการต่อสู้ ความสำเร็จยังอยู่ในมือคุณอย่างแน่นอนค่ะ โอเคนะคะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ